ผู้กินผู้กอ EN Rocker มีหลานๆ ทักข้อความ request มาบอก อยากจะรู้วิธี set up รังมดระบบ TerraFormicarium นะครับ สิ่งที่จะต้องมีก็คือถ่าน มีหิน แล้วก็ ส่วนตัวปู่เนี่ยปู่จะใช้ดินจากรังปลวกนะครับ ซึ่งสรรพคุณของดินจากรังปลวกนั้นก็มีใน EP ก่อนๆหน้านี้ก็ ไปเลื่อนชมได้ ดินปลวกเนี่ยเราก็จะเอามาผสมน้ำให้มันรู้สึกเหนียวๆติดมือเลยนะครับ มันจะติดมือเลย แล้วถ้าเราอยากจะให้มันอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งที่เราจะส่องดูเขาเนี่ย ส่วนตัวปู่ก็จะเลือกเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แล้วก็จะทำเป็นบ่อน้ำไว้ให้เขาด้วย นะตามคลิปเลยครับ จากนั้นเราก็ใช้ดินปลวกนี่แหละครับถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเราก็หยดน้ำใส่ เราก็สัมผัสดูให้มันเป็นลักษณะ เหนียวๆหน่อย จากนั้นเราก็เอาหินมาแปะเลยครับ แปะวางไว้ กดๆลงไปหน่อยให้มันรู้สึกว่ามันประสานกันนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเมื่อดินมันเซ็ตตัวมันจะยึดหิน เข้าหากันเลยครับ อันนี้ ในคลิปนี้ก็กำลังประสาน หินกับถ่านจะอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งมีสักก้อนหนึ่งนะครับ ถ่านเพื่อแบบรักษาความชื้นแล้วก็ ป้องกันความชื้น แล้วก็มี ป้องกันเชื้อรา นะฮะ ก็จะหยดน้ำลงไป แล้วก็ใส่หินกดลงไป แค่นี้มันก็จะ เหนียวแน่นหนึบเลยครับ จริงๆแล้วถ้าทำสองมือมันจะง่ายกว่า อันนี้คือ มือหนึ่งถือกล้องด้วยไง แล้วทีเนี้ยตามคลิปก็คือดินจะ แฉะติดมือเลย ลักษณะคือแฉะติดมือนะครับ จะแปะง่ายกว่าดินที่มันแห้งกว่านี้ ก็ทำแล้วแต่เราแล้วแต่จินตนาการของเราว่าเราจะจัดยังไง ให้มีช่องทางเดินให้เขา ครับ เมื่อเรา เป็นที่ต้องการที่เรียบร้อยแล้วเราก็เอา เจ้าดินปลวกเนี่ยมาเคลือบ หินอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็แปะเราจะใช้ลักษณะที่มันออกแนวแฉะๆหน่อยเละๆหน่อย ทีนี้เราก็รองพื้นด้วยดินปลวกนี่แหละฮะแต่เป็นลักษณะ ที่มันเป็นก้อนใหญ่หน่อย ครับเราก็จะรองพื้นไปก่อน ตามคลิปเลยนะฮะ สำหรับการรองพื้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแปะๆบี้ๆแปะๆก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้มดมันไปทำรังบริเวณนั้น ปู่ก็จะ รองให้ไปจนถึงขอบของบ่อน้ำเนี่ยในคลิปเลยขอบของบ่อน้ำที่เราจะทำให้จากนั้น เราก็เอาดินปลวกอีกนี่แหละครับ แต่เราจะใช้วิธีบี้ให้มันละเอียดเป็นผงเลย ตรงนี้มันต้องปล่อยให้ดินปลวกมัน แห้งสักหน่อย แต่ถ้ามันเป็นดินเหนียวมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับมันจะ เมื่อเวลาเราหยดน้ำลงไปอ่ะ มันจะยึดติดแน่นเลย จะต่างจากดินปลวกฮะ ทีนี้เราก็โรย ตกแต่งเพื่อความสวยงามของเราแล้วแต่ ถ้า ดินสูงเยอะเกินไปเนี่ยจากพื้นเนี่ย มดมันจะเข้าไปทำรังครับเพราะฉะนั้น บริเวณที่เราไม่อยากจะให้มันไปทำรังเนี่ย เราก็โรยโรยบางๆ ไม่ต้องสูง ตรงบ่อน้ำเนี่ยเราจะเอาถ่านลงไปก่อนนะครับแล้วก็เอาหินทับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเลยครับ เมื่อเรารู้สึกว่าโอเคแล้วมีปากทางเข้ารังแล้วแล้วก็มีที่เราจะส่องดู โอเค หยดน้ำครับ จะใช้วิธีจุดและหยด เนี่ยนะครับแล้วก็โรยดินทับอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาจะ เซ็ตตัวของเขาเองครับดิน จะไม่หยดทุกจุดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เตรียมย้ายเลยนะครับย้ายมด วิธีย้ายก็จะใช้ขวดน้ำอัดลมเนี่ยฮะ ขวดเล็กๆหน่อย ขวด10 บาทนะแล้วเราก็เอามาตัด เสร็จแล้วเราก็เอาเทปพันสายไฟพันล้อมรอบเลย จากนั้นก็เราจะไม่สัมผัสตัวมดนะฮะจะพยายามถูกตัวมดให้น้อยที่สุดจะใช้การตักเอาดินไปด้วยนะครับ เราสังเกตตัวมดเลยนะครับมดจะไม่ค่อยตื่นเยอะ นะก็ตอนนี้ก็รอให้เขาคาบไข่ก่อนแล้วเราก็ ค่อยตักเอาทีเดียว ครับ ตอนนี้เป็นมดพี่เลี้ยง กำลังคาบไข่กันอยู่ วิธีเทคนิคส่วนตัวของปู่ก็คือจะเอาตัวที่เป็นหมดงานนะฮะ ย้ายไปก่อนแล้วก็ทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีนะครับให้เขาสำรวจกล่องเลี้ยงใหม่ให้ทั่วก่อน จากนั้นค่อยย้ายตัวอื่นเข้าไปครับ ทีนี้พอเราย้ายเสร็จหมดแล้ว เราก็ เตรียมตัวให้อาหารเขานะครับ โอ้โห หวงอันนี้เป็นมด เป็นลักษณะมดของ คอย ระวังภัยให้นะครับ ถ้าเกิดมีใครมาเข้าใกล้ดักแด้หรือไข่หรือตัวอ่อนเขาจะโจมตีทันทีครับ พอดีว่าปู่จะเคลียร์ดักแด้ไปให้สักหน่อย หวงอ่ะเขาหวง ลักษณะของมดที่ ปกตินะครับเขาจะต้องหวงไข่หวงรังนะฮะ ก็เริ่ม เดินสำรวจ ก็พากันเข้าไปอยู่ข้างในกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าได้กล่องที่ใสกว่านี้ก็อาจจะเห็นชัดเจนกว่านี้แต่ปู่ใช้ กล่องทั่วไปครับ เป็นกล่องอะไรนะสำหรับ ใช้ไมโครเวฟได้อะไรเงี้ยความสูงก็สูงสัก7 นิ้วขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นลักษณะ ยาว ทีนี้พอเมื่อ เขาย้ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เริ่ม จัดแต่งอีกนิดหน่อยฮะ โรยดินให้เขาเดินได้สะดวกขึ้นนะครับ เมื่อดินมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ตรงบ่อน้ำเนี่ย เราก็จะสามารถยกเข้ายกออกเพื่อไปทำความสะอาดได้นะฮะ จัดแต่งให้เรียบร้อยตามความต้องการตามความพึงพอใจ จากนั้นเราก็ไปสำรวจ กล่องเลี้ยงเก่านะฮะ ว่ามีไข่หลงเหลืออยู่หรือเปล่า ใบนี้ไข่ใบนี้มีน้ำเชื้ออยู่นะครับจะสังเกตว่าจะมีจุดขาวๆที่กำลังจะเป็นตัวอ่อนนะฮะแล้วก็เอามาให้ รังใหม่ มดงานก็จะ มาคาบไป โอเคครับก็ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม